เที่ยวทั่วไทยไปทุกจังหวัด 37 จังหวัดสงขลา
มาสักการะศาล ตอนนี้อยู่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลานะครับ มาสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลา ดูด้านในกัน มีอะไรบ้างศาลหลักเมืองจังหวัดสงขลานะครับ สาธุขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยด้วยครับ สาธุ ด้านใน มีคำอธิษฐานปีชงด้วย บรรยากาศรอบๆศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสงขลานะครับ สวยงามดีตอนนี้อยู่จุดจำหน่ายตั๋วกระเช้าไฟฟ้า เคเบิลคาร์หาดใหญ่นะครับ เด็กๆมาเที่ยวกันโอ้กระเช้าไฟฟ้าอยู่ด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นกระเช้าไฟฟ้าไปด้านนู้น สนุกสนานกันไหมเนี่ยโอ้จะเปลี่ยนไปไหมง่ายสวยไหมครับ
เมืองสวยน้องดูเมืองที่สวยสวย
โอ้ ตอนนี้เราอยู่บนกระเช้าไฟฟ้านะครับโอ้ข้างบน
กระเช้า
สวยงามมากเลยโอ้สูงมากเลยน่ากลัวนะเนี่ยโอ้
ประตูแตก
วิวบนเคเบิลคาร์นะครับวิวเมืองหาดใหญ่ในวันที่ฝนตก
เก๋แม่เขา
โอ้สวยงามดีเลย เด็กๆชอบไหมเนี่ย โอ้วิวหาดใหญ่โอ้โหถึงแล้วถึงสถานีแล้ว กระตึกกระตึกเล็กน้อย นี่แน่เคเบิลคาร์หาดใหญ่ซิตี้อยู่ที่นี่เองเรามาแล้วนะ เด็กๆฝั่งนี้เป็นวิวเคเบิลคาร์ขากลับนะครับด้านหน้าเป็นเมืองหาดใหญ่ตอนนี้ฝนกำลังตกเลย มีเมฆใกล้ภูเขาแล้ว วิวสวยงามมากเลย ว่างๆมาเที่ยวกันนะครับเคเบิลคาร์หาดใหญ่ วิวทางขวาเป็นเมืองหาดใหญ่ในวันที่ฝนตกนะครับโอ้ สวยมากเลยเจะเป็นบอกสวยมากเลยชอบไหมเนี่ย
น้องชอบมา
น้องชอบมากครับ
มันจะตึกตึกแล้ว
ฝนตกสนุกเลย
โอ้สนุกเลย
หาดใหญ่วันนี้ ฝั่งนี้ก็สวยดีมีพระด้วยฝนใกล้ตกแล้วเมฆลอยใกล้ภูเขาแล้ว ทำยังไงดีเนี่ยมีเสียงประทัดด้วยวิวบนสถานีเคเบิลคาร์นะ เด็กๆสนุกสนานมากเลยมาดูวิวกันนะครับ โอ้วิวเมืองหาดใหญ่ในวันที่ฝนตกโอ้วิวสวยดีมากเลย พระพุทธมงคลมหาราชบนจุดเคเบิลคาร์ด้านนี้เป็นวิวทะเลสาบนะครับสวยงามมากเลย ทะเลสาบสงขลา น้ำเยอะมากเลย ตอนนี้ฝนกำลังจะตกอากาศเย็นสบายดีมีลมพัด ตลอดวันนี้อยู่ที่สงขลาหาดสมิลา โอ้มีผู้คนออกกำลังกาย พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว มีเรือลำใหญ่ด้วย ฝั่งนี้มีเกาะด้วยเกาะอะไรบ้างเนี่ย มี นางเงือกด้วย โอ้สวยงามมากเลย เช้านี้ตื่นที่นี่นะครับ มาเดินเล่นกันแต่เช้าเลย เด็กสนุกกันเลย วิ่งกันสนุกใหญ่เลย บรรยากาศริมชายหาดสมิลาวันนี้ สงขลาซิตี้ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว พระอาทิตย์ขึ้น ริมหาดสมิลายามเช้า เรียนชอบเหรอ มันชอบดูใช่ไหม สวยงามเลย ป้ายเมืองสงขลาที่หาดสมิลานะครับ เด็กๆมาเที่ยวกันแล้ว วันนี้มาเดินตลาดนัดที่สนามตินโสรานนท์นะครับ ตลาดนัดตอนเช้า มาข้าวกินกันไม่กินข้าวที่โรงแรมแล้ว สนุกสนานเลยศูนย์บริการนักท่องเที่ยว Tourism Center น้องดูอะไร อ๋อหนังเรื่องนี้เหรอ เที่ยวย่านเมืองเก่านะครับ ย่านเมืองเก่าโอ้ มีของโบราณมากมายเลย
ทำไมยืนตากแดดตรงนั้น
ยืนตากแดดใช่ มายืนตากแดด เป็นบ้านสมัยโบราณ บ้านคนจีน สวยงามมาก <laughs> ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับ มาไหว้ศาลเจ้าพ่อกวนอูก่อน ศาลเจ้าพ่อกวนอู จังหวัดสงขลา ศาลเจ้าพ่อกวนอู ไหว้ศาลเจ้าพ่อกวนอูเสร็จแล้ว
ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ